สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมคาร์จากช่องโคล่าคลาสวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการ Enchant ตะเกียงแดงนะครับหรือว่า Red Lantern นั่นเองที่มัน drop จากดัน Toy Factory นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการ Enchant ยังไงบ้างนะแต่ก่อนที่ไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวใช้แค่ ยู ไอ ดี บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop
ก็คุณสมบัติของตะเกียง Red Lantern นะครับลด Max เอช พี เรา สามร้อย นะครับและเราจะสามารถใช้ skill ทรายเลเวลหนึ่งได้นะครับไอ้ skill ทรายมันก็คือ skill ที่เราจะมีไฟหมุนรอบๆตัวเรานะครับและนอกจากนั้นนะครับไอ้ตะเกียงนี้เมื่อเรากำจัด monster นะครับเราจะมีโอกาสที่จะได้รับแอลกอฮอล์ยาส้มแล้วก็ยาฟ้าอ่ายาฟ้าที่เขาเอาไปใช้กันทำยานั่นเองนะและที่สำคัญนะครับไอ้ตะเกียงนี่มันมีรูด้วยและนอกจากนั้นมันยังสามารถเอาไป Enchant ได้ด้วยนะครับซึ่งวิธีการ Enchant นะครับให้เพื่อนๆมาที่เมืองหิมะนะถ้าเกิดใครยังมาไม่ถูกนะครับให้เพื่อนๆไปที่เมืองกิฟเฟนก่อนจากกิฟเฟนนะครับ warp ไปที่อเดบารันจากอเดบารันนะครับเดินอ้อมขวามานิดนึงจะเจอกับคุณลุงซานต้าให้เพื่อนๆคุยกับคุณลุงซานต้านะครับแล้วเลือกไปที่ลูตี้อ่าก็จะเจอ map หิมะเสร็จแล้วเพื่อนๆเดินขึ้นมาหนึ่ง map นะครับออก warp ด้านบนมาก็จะเจอกับเมืองนี้แล้วนะพอมาตรงกลางนะครับใกล้ๆกับคาฟ้ามันก็จะเจอกับต้นคริสต์มาสอยู่ต้นหนึ่งนะต้นใหญ่ๆนะครับอ่าก็จะถึงแล้วที่เราจะไป enchant กับ เอ็น พี ซี นะครับโดยสิ่งที่เราต้องเตรียมมานะครับแน่นอนว่าก็ต้องมี Red Lantern นะครับหนึ่งชิ้นและนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆต้องนำเหรียญมาด้วยนะครับเหรียญนี้เราจะได้จากดันทอยนะครับเมื่อเราทำการจบ dungeon สำเร็จเปิดหีบนะครับเราก็จะได้เหรียญพวกนี้มานะซึ่งการ Enchant หนึ่งขั้นนะครับมันจะใช้สิบห้าเหรียญอ่าเมื่อเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับลุงแบ็คอ่าจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกคำว่า Accessory และเขาจะให้เราเลือกฝั่งด้วยนะครับว่าเราจะประดับข้างไหนซึ่งอันเนี้ยประดับผมใส่ไว้ที่ขวามือผมนะแปลว่ามันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวละครนะครับอ่าเพื่อนๆก็เลือกกันดีๆนะครับเสร็จแล้วก็กดตกลงไปนะครับอ่าเขาก็จะบอกว่าในการ Enchant หนึ่งครั้งนะครับสามารถเลือก option ได้หนึ่งอย่างอ่าจากสองตัวเลือกก็จะมี Strength Agi Dex นะครับแล้วก็ Int Wit Luck อันนี้มันจะเป็นการสุ่มนะครับอ่า เมื่อเรา Enchant ครั้งแรกนะครับ มันจะทำการ Enchant สล็อตที่ สี่ ก็คือสล็อตขวาสุดก่อนนะ อ่า ช่องที่ สี่ นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น Strength AGI Dex แล้วกันนะ แบบสุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรมานะ ซึ่งโอกาสสำเร็จนะครับ ครั้งแรกมันอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือของหาย แต่สำเร็จครับ แบบนี้ก็คือสำเร็จนะ แต่เราไปดูว่าเราได้ออฟอะไร ได้เป็น เอ จี บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าสูตรเลยมันต้องสามนะ เอ จี ต้องบวกสามนะครับ ซึ่งเราจะไม่ยอมหยุดอยู่เท่านี้แน่นอนครับ เราก็ใส่เข้าไปอีก เสร็จแล้วก็ Enchant อีกหนึ่งครั้ง อ่า เดี๋ยวเรามาดูโอกาสสำเร็จของครั้งที่สองกันดีกว่านะ ครั้งที่สองนี่ก็คือสล็อตที่สามนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสสำเร็จ อ่า แต่ถ้าเกิดหายเนี่ย อุปกรณ์หายนะ เมื่อพร้อมแล้วก็จัดสิครับ เราอย่าไปหยองนะ เราอย่าไปกลัวนะครับ จัดไปเลย เออ จัดการเลย เรียบร้อยครับ สำเร็จไปด้วยดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้ออฟอะไรมานะครับ เป็น เอ จี บวกสามนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะครับ เอ จี บวกสาม ช่องแรก เอ จี หนึ่ง เนี่ย ก็ถือว่าออฟตรงอยู่ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าครั้งที่สามนี้มันจะโอกาสสำเร็จเท่าไหร่นะ ซึ่งถ้าเกิดโอกาสสำเร็จมันน้อย ผมก็อาจจะไม่ออฟต่อนะครับ อ่ะ โอกาสสำเร็จน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แปลว่ามันมีโอกาสล้มเหลวมากกว่าครึ่งนั่นเองนะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ออฟดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตะเกียงเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ ว่ามันจะช่วยเราเพิ่มยอดฟาร์มได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ